สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาวเจ้าปู่ตาเด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอโชคขอหมาน แล้วก็มาสวดเสียให้พร้อมปู่ ปล่อยให้เอฟซีให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน โค้งสุดท้ายแล้วปู่เอาองค์ตรงโลด เอายังมาอีกมึง
เสือไม่สวดอีก มันเหมือนระบบปู่
ขายดีหลายเห็นบ่ เห็นบ่ ขันมาฉันตัว
เออ
เอา สวดซื่อๆ บ่ได้เด้ บ่ได้กินข้าว ข้าวตัว ทั้งขันตัว เอาขันมาเนี่ย เออ มันสิสวดเงินก่อน
<laughs>
มันไหวเท่าไหร่เนี่ย มัน
เท่าไหร่นอนล่ะนี่
เออ บ่ทันบอกดอก เดี๋ยวสวดก่อน เอาวัน เอามาเขียน ไปที่เท่า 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 มันคือหนามือน่ะ เออ เดี๋ยวเขาสวดให้ก็ได้ หาผู้ใช้ใช้แล้ว ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ผู้น่ะ ไปที่เท่า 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 สาธุ มันมีเบอร์ เอา มันมีเบอร์ใดแด่
มี L มี M
L M
แล้วก็ XL ครับปู่
L มันก็ว่ามีเบอร์ 44 ล่ะ
<laughs> เบอร์ปู่
เบอร์ใหญ่สุดอ่ะ
เบอร์ใหญ่สุด
เบอร์ใหญ่สุด ไปที่เท่า
โอ้ เบอร์ 44
โอ้
เบอร์ 44
เบอร์ 44
โอ้
เบอร์ 44 ว่าไงวะ
โอ้ บ่มีเลยปู่
ว่า
แห้งขังเลย โอ้ ได้ใช้เบอร์ 44 ขังเลย
โอ้ ขังเลยบ่ปู่
เออ เพราะว่ากูจักดักเบอร์ L
โอ้
โอ้ จัก
เบอร์หยังก่ะ เบอร์หยังก่ะ
เบอร์ใหญ่สุดเบอร์ 44 บ่ปู่
เอาใหญ่สุดเบอร์ 44
โอ้
เอาขันใน ขันในชุดเบอร์ 38
เบอร์น้อยสุดเบอร์ 38
<laughs> เบอร์น้อยสุด
เสียมิตรแล้วขังขัง ไปที่เท่าขังหลาย ขังคัก โอ้ ไปที่เท่า ไปที่เท่า มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานมาดูแล้ว
สาธุ
เขาได้เบอร์ช้าไป จังทันตัวว่ามันธรรมดาอย่าชุดไหม
อืม <laughs>
อย่าชุดไหมพอว่าธรรมดา
เออชุดไหมพอก็งามเนาะชุดไหม
เออ เออ
หันไทยแล้วก็ขังคือกัน
เออ
ก็มันธรรมดา
เออ
ผ่าแพ้กับผ่าแพ้หมายยังว่า
อืม
เมื่อไรเว้ยสิมัดหัวเต้นอยู่
<laughs>
มาหัวเต็น
เดี๋ยวไปได้ที่จังดนตรีสักกัน ปาทิเท่าปาทิโตอันนี้กับว่าท่อนนะ
อืม
บ่ทอดเหนือปู
ว่าท่อนหนักว่าท่อนหนักค้าค่าย ค่าค่ายเก่าเท่าเก่านั่นแหละค้าค่าย
ครับ
72 บาทนั่นแหละว่าท่อนหนัก
ครับ
โอ้ครับผม
จ้า
เก่าเท่าเก่าแต่ว่าเวอร์เสียที่ชิบที่ผัดว่าไม่ดิ
จะได้สั่งใส่พิเศษไหมปู
อืม
ทางว่าแล้ว ท่านว่าทางว่าได้ดิ
บ่มีก็จะได้ไปหา
บ่สั่งบ่ได้
ว่าทางว่าได้
แล้วเนาะ
จ้า
ดิ
มันต้อง CXL
โอ้สิได้หา
อ่า บ่มีก็
ให้มันเป็น XXL ว่ะ
โอ้
ว่าจะทัน
ทันสมัยจะนะปู
ว่าจะทันหลาพาว่าเนาะ
เออ
มาที่ที่ภาษาเฮาที่ที่
CXL โอ้ CXL
พอคนใหญ่ดิต้องใช้ที่ที่
อืม
สิใช้ไปกองสลากดู มันใกล้แล้วดิ
<laughs>
สิใกล้แล้วดิใกล้ที่ได้ไปแล้วดิ
ใกล้สิไปได้ไปแล้ว
อืม
หมอตี
เนาะปู
ใกล้ที่ได้ไปแล้วกันยังมา
ปัว
โอ้
ไปที่เท่าไป
อืม
ไปมือแล้วไปมือแล้ว
ที่เท่า มาแดงครึ่งครึ่งนี่ล่ะ เบอร์ที่ข้อมันแดงครึ่ง
โอ้
เบอร์อยู่
ครึ่ง
อ
ข้อแดง
โอ
แดงคืรึ่ง
้บ่อยู่
ม
ครึ่งแดงครึ่งครึ่งพอดี
คอมัน อืมอืม
เราก็บอกง่ายเลยเราบอกง่ายเลย
ลูกสิได้มันเพิ่นบ่ล่ะปู่
อืม
ใช้ว่าได้แล้วเขาก็ได้ เขาได้ใช้ได้ใช่ตัว มันเป็นยังสิใช้ว่าได้
เออ
ผู้ใดๆก็ใช้ได้คือกันหรอวะเนาะ
ครับผม
ง่ายก็ใช้ได้ดีก็น้อยอยู่ดิเราง่ายๆดีก็น้อยผู้น้อยๆก็ใช้ได้ผู้ง่ายๆก็ใช้ได้
อืม
ขั้นเบอร์น้อยหลายเบอร์38นี่ก็ใช้พอดีงาม
โอ
เป็นพอดีงาม
เอาพอดีงามบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีเด้ออะไร
้
ครับ
อืม
ขั้นน้อยก็นี่ก็ว่าเป็นท่าแบบมันหลอดโทษ <laughs> มันหลุดไปมันหลอดโทษ
โอ้มื้อสิไปหาเบอร์ใหญ่มาให้พ่อตัวนี้
เออ
เบอร์ปู
ง่ายชุดนั่นละง่ายชุดนั่นละเบอร์ที่ที่น่ะที่ชิบหาว่าเอาหรอก
โอ้15บ่เอา
ว่าเอาที่ชิบหามันใหญ่โพดว่าเอาว่าเอา
อื ม
ใหญ่เกิน
ใช้ว่าได้อันนั้นว่าใช่ว่าได้ว่าได้ว่าได้
บ่ใส่
ต้องใช้ที่ชิบที่มันจะที่ข้อดี
อืม
เสียพ่อคือกัน
อืม
เสียพ่อเท่ๆเนี่ยก็ที่ชิบที่
โอ
<laughs>
ว่ามัน
้
อืม
ธรรมดาเด้
อืม
เสียพ่อก็ได้ว่ามันธรรมดา หน้าอก38บุรี
อืม
ตัวหนาแขนเขาวัดเนี่ยเขาวัดที่ชิบที่เขาว่า เท่ว่าล่ะ
โอ้ครับ
ขาแพ้ว่าได้วัด ขาแพ้ว่าได้วัดหรอก
<laughs> เออ
อันนี้ว่าได้ตัดหรอกเอาพาดว่าโลด
อืม
ถึงเวลาเต้นกับวัดแอวแต่ตัว
ครับผม
พักในเนาะ
อืม
พักในเอ้า ผู้ใดเอาเกียร์ไปให้โชคให้หวานได้หรือเปล่าให้เราด้วย
อืม
ให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาแต่ตัว
ครับ
สาธ
สาธุ
ุ
ปาเถอะปาเถอะว่าไหวบ้าง จะโชคแค่วันที่หนึ่งอยู่ดิ
อืม
มาคักมาแรงเนาะลูกเนาะ
ผู้สร้างก็ยังยันบ่ได้บ่ทันว่าซั่น
จะได้ <laughs>
ขายดีไร เอาเข้าบัตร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 
สิใส่มือเลขออกว่าซั่น
นั่นตัวนั่นตัว
โอ
นั่นตัวเขาว่าไม่วันขัง
้ ใส่ ใส่แบบผมมาเลิกได้เตี้ย
วันขังเนาะ เอา
โอ้เพิ่นสิใส่มือเลขออก
ว่าไม่ขังเป็ดขังไก่ที่วันขัง ใช่เสียจ้ะไม่วันขัง
<laughs>
ว่ามันขังเป็ดขังไก่กันยังวะ
โอ้จะได้หาให้ได้ตัวนี่เสียเบอร์นี่
เบอร์ 44
ไม่เบอร์เช็คแล้ว
โอ้ย
โอ
44
ไปทางเขาว่าเราว่าได้ดิ
้
มือแรกนี่นะปู่สิสั่งเขา
ทางเขาว่าเราฉันว่าได้ว่าได้ว่าได้
<laughs> โอ
จ้า
เออพอ้ใจว่าได้
มืออื่นก็สิ
อืม
ทุกอื่นมันน้อยพอต้องเอาเบอร์ที่ไงทุก
มือวันมืออื่นวัน
ครับผม
ขั้นเบอร์น้อยกับเบอร์38พอดีงาม
ที่หนึ่ง วันที่หนึ่งไอ้ปู่ใส่ไปกองสลากกันจ้า
อืม
ที่ใช้ไปกองสลากละที่ จังได้ก็ใช้ได้จังได้ก็ใช้ได้เป็นที่ ปฏิเท่ามันคือสีรอครับ
อืม
ปฏิเท่าปฏิเท่าช่วงไหลพอว่าเอาไปแล้ว
<laughs> อืม โอ
เอาไป้เท่าที่ว่าได้
แต่ต้องถือบ่ได้ชุดไหม
ใช้น้องมึงชื่อๆแต่ว่ามันพอดีว่าเบอร์ที่พอดีครับ
อืม
กำลังนั่งกันยังว่า
อืม
กำลังเทมึงจักกำลังเทว่า
อืม
ใช้แล้วก็สิขัง เอาไปขังเป็ดขังไก่ไปยังว่า
<laughs>
ที่ว่าขังเป็ดขังไก่แล้วเสียขัง พอเป่าม้วนใช้แล้วมันเลยเสียขัง
อืม
ได้เยอะนะ
ครับ
ครับ
ได้เยอะนะ
อืม
หายไม่ชงไม่หลับไม่ชงไม่หวานนะหรอกเรา
ครับสาธุ
จ้า
เขาไทยก็อยากมาหาพ่อ
ปู่
ฟังเสียงตามสายก็ได้ดอกเขาว่า
อืม
ขั้นว่าได้ฟังเสียงพ่อนอนมาหลับเป็นยังไงคิดว่าหลับพักกันโกนใช่กระดอกกระเดีย ว่ามันทั้งโกน
<laughs> เออ
มึงแบบบ่โกนบ่
จักมันเสียงอีหยังมันเสียงอึ้งบ่เขาว่า หานั่นเราอยากฟังเสียงพ่อ
เออ
จักมันอีหยังเนาะ ว่าเป็นท่าเนาะ หานั่นอยากฟังว่าได้ยินเสียงพ่อนอนมาหลับ
อืม
เข้ามาหาอีนั่งหลาว่าอีนั่งหลาฟังพ่อกับนั่งพักนะ
อืม
นอนมาหลับคันมาได้ยินเสียงปูผัดมาดิ
ครับผมครับผม
ปูยังมันเบาดีร้ายว่าฉัน ห้าพ่อไปชอบว่าโกนก็
<laughs>
ใครก็ว่าโกนนะที่
เออ <laughs>
เราว่าโกนนะที่ผู้รักคนกับโกนรู้จักว่าอย่างที่กับไม่
เออ เออ เออ
ผู้รักคนกับโกนตาแหว
เออ
ตาแหวเอาคือว่าทั้งท่านว่าสั่นเสียง
เออ
พ่อกระตื้นพ่อว่ามันเสียงอึ้งห้องจะได้จะไปห้องตาแหว ว่าจังที่ว่า ว่าจังที่กับว่าไป
โอ้
เอา ตั้งใจหลังแล้วลูกเรา
ครับปู่
ครับผมครับผม
หายไม่ชกไม่หลับไม่ชกไม่หวานชกหือชกข้างนะลูกเรา
ครับ
ครับ
อาเธอมาตัดเสียไว้แค่ก็พอแล้วว่ะ งามคัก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 
<laughs> เออ นี่เป็นตู้เลยเนาะปูเนาะ
ไม่เป็นเต้าคนน่ะ
อ
ขาแพ้กับว่ามันธรรมดาขาแพ้กับไหมขาแพ้กับขาแพ้ไหม
ืม ครับผม
ที่วัดหัวเต้นนี้หรอกเอา
เอาเอา
เราวันที่หนึ่งครับ
ครับผม
พ่อสิเต้นคักคัก
อืม สาธุสาธุนะครับเนาะเอา
สาธุ
ครับผมตามนั้นครับผมเนาะ
ครับผมตามใจ
แต่ขาดบ่ได้คือใส่44
ใส่ 44
อืม
มี M กับ L แม่นบ่
สิได้ไปหามาให้ปู่มื้ออื่น
มี M มี L แล้วก็
โอ้
XL
XL
ครับผม
เห็นถามมาหลายเนาะครับเนาะเห็นถามแอดมินมาหลายแต่ว่าแอดมินก็เลยมาถามผู้เพิ่นอ่า
ครับ
เพิ่นเฮ็ดนะครับเนาะผู้เพิ่นอยู่นี่ผู้เพิ่นส่งแอดมินบ่ได้ส่งนะครับเด้อสำหรับเสื้อ
ครับ ครับ
เสียเอกเป็นคนส่ง
ปู่ชีปะขาวครับผมคือเพิ่น เป็นผู้ส่งนะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ใส่ใด ก็ทักเพิ่นเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นเบอร์โทรให้
ได้ครับ
สำหรับเสื้อปู่ชีปะขาวผู้ใดอยากบูชา ขลังหลาย ขลังแห้งว่าซั่นเด้อปู่ว่า
<laughs> บ่แม่นไก่น้อยเด้อปู่
เป็นขลังธรรมดา นะครับเนาะสำหรับเสื้อเพิ่นสกรีนขึ้นมาเฮ็ดของเพิ่นก็
ครับ
ปู่ชีปะขาวเนาะ
ครับ
ตามนั้นข้างหน้ามีหยังครับข้างหน้า
ข้าง
ข้างหน้า
เป็น
หน้าเป็นสายบุญครับผม
หันมาหน่อยสิค่ะสิ
โอ้ข้างหน้าเป็นสายบุญ โอ้สายบุญ
ครับ
ครับผมมีแต่สีขาวเนาะ
ครับมีแต่สีขาวอย่างเดียว
สีขาวข้างหลังก็สกรีนเป็นปู่ชีปะขาว
ก็ปูกับปูชีปะขาวเนาะ
ครับผม ผู้ใดสนใจอยากติดต่ออยากได้เสื้อเนาะครับเนาะ
ครับ
เห็นถามอะไรก็ โทรหาเพิ่นได้
ครับ 0624831250 ครับ
อีกครั้งค่ะเสีย
0624831250 ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ ตามนั้นได้ครับเด้อสำหรับแนวทางที่แอดมินหามาฝากในมือนี้ นะครับเนาะ ก็ สังเกตปู่เพิ่นทัก ก็มี CC กับ38ตัวเลขตัวนี้ยังบ่เคยได้ยินออกจากปากปู่เลยครับเด้อว่าแต่ได้ยินมือนี้ครับผมเนาะ พิจารณาเบิ่ง เนาะวิเคราะห์เบิ่งดีๆตัวเลขที่แอดมินหามาฝากนี่ก็ ขั้นฝันดีคือได้มาจากทางอื่นได้มาตรงกันกับเลขปู่ ผู้ใดสิติดตามปู่ตาอยู่เนาะครับเนาะปู่ตาปู่ชีปะขาว คิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับเด้อสำหรับเลขตัวนี้ พิจารณาเบิ่ง ชอบ มัก จังลงทุนนะครับเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้บ่แน่เดิ อาจจะมาทางบนทางล่างเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อไผมักไผชอบก็จังว่า ไผบ่มักก็ผ่านสำหรับคลิป ที่แอดมินหามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง เน้นย้ำครับ หาให้ได้ครับสวัสดีครับ